เพราะงั้น เปิดฟรีไปเลย เปิดกฎหมายไปเลยให้ให้พระมีเมียได้ไปเลยจะได้จบปัญหาพระผู้ใหญ่โดนแบล็กเมย์เปิดเสรีไปเลย บางคนก็ถามว่าโอ้โหนี่มันจะบาปขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ยให้พระมีเมียไปเลยก็ประเทศญี่ปุ่นไงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีช่วงหนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นมันมีช่วงหนึ่งรัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายให้พระมีเมียไปเลย ไม่ให้พระเนี่ยมี สมณศักดิ์ เขาออกเป็นกฎหมายมาทีเนี้ยหลังจากออกเป็นกฎหมายมาพระญี่ปุ่นก็เลยมีเมียมีลูกได้แต่เป็นอีกนิกายหนึ่งนะไม่ได้เหมือนของไทยนะ อันนี้คือที่มาที่ไปทีนี้พอเราคำถามคือวันนี้เราบอกว่าสีกาเนี่ยมาแบล็กเมย์แบล็กเมย์พระ อ่าแบล็กเมย์พระแล้วแก้ปัญหากันไม่ได้ก็เปิดเสรีให้ไปเลย ก็ให้พระนะมาลงชื่อเสนอกฎหมายปลดล็อกไปเลยนะหมื่นชื่อนะตามรัฐธรรมนูญนะเสนอได้ถ้ากล้านะ อ้าว ไม่ได้ครับทนาย ก็ก็คุณดูสิ เราบอกว่าวันนี้เรามีปัญหานักวิชาการทางศาสนาหรือคนบอกว่าโอ้โหพระโดนแบล็กเมย์พระโดนล่อลวงพระโดนวางยาพระโดนวางงาน ก็ <laughs> ยังไงอ่ะ ก็พระเขาห้ามไปอยู่ใกล้สีกาอยู่แล้วก็ทำไมไปบ้านสีกาแต่แรกจะมีปัญหาไหม โอ้ถ้าอย่างนั้นบันเทิงเลยนะคะทนายก็นี่ไงก็เราถามว่าสถานการณ์ตอนนี้พระที่โดนเนี่ยพระผู้ใหญ่ทั้งนั้น กฎหมายปัจจุบันกำกับดูแลได้ไหมไม่มีไม่มีกฎหมายกำกับดูแลเพราะถ้าเกิดจะออกกฎหมายมาบอกว่าพระเมถุนเนี่ยให้โดนเจ็ดปีอย่างที่คณะกรรมาธิการศาสนาเขาเสนอมาบอกพระเมถุนเจ็ดปีเราถามว่าแล้วมันจะขัดรัฐธรรมนูญไหมเออมันจะขัดรัฐธรรมนูญไหมเพราะเหมือนกับว่าเอาความเชื่อทางศาสนาไปจำกัดสิทธิเสรีภาพการมีการมีเพศสัมพันธ์ของเขาอะ อันนี้พูดตรงไปปะเนี่ยก็นี่นี่ว่ากันตามหลักวิชาการนะเว้ยเฮ้ย อ่า ก็ไม่ใช่ไม่เสียใจนะที่มีพระศึกศึกกันทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ไม่เสียใจแต่เราถามว่าทางสังคมจะแก้ปัญหาไง อ่าแล้วเราจะแก้ปัญหาไงเราจะบอกว่า อ่าเราจะออกกฎหมายจะออกกฎหมายจับพระอ่าจะจับพระได้ก็ต่อเมื่อไอ้เงินบริจาคหรือว่าเงินทองเนี่ยมันเป็นของวัดแล้วเอาพระเนี่ยเอาไปเปสีกาแต่ถ้ามันเป็นเงินส่วนตัวของพระเองกฎหมายไปจับไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อหลวงพี่สมประโยชน์กันหมด สีกามันก็แหกให้หลวงพ่อหลวงพี่ก็เอาไปมันก็จบมันก็สมประโยชน์กันแล้วใครก็จะไปรู้อันนี้คือสีกากอฟมันถ่ายคลิปไว้แบล็กเมย์เฉยๆถึงได้ออกมายอมรับกันและที่ยังมีไอ้ที่ไม่มีคลิปอย่างเงี้ยยังมีอีกไหม เออนี่คือสิ่งที่เราต้องถามงาน อ่ะเราก็ถามอยู่นี่ไงแล้วจะแก้ยังไงอ่ะ โดนสีกาแบล็กเมย์พระหรือมันต้องมันจะแก้ยังไงถ้าเราบอกว่าอันนี้ เป็นปัญหาเฉพาะบุคคล เป็นส่วนน้อยต้องกลับไปดูนะพระที่โดนนี่พระผู้ใหญ่พระปกครองนะครับพระปกครองหมายถึงว่าพระที่ใหญ่กว่าพระอุปัชฌาย์อีก เจ้าคณะภาคอะใหญ่สุดอะในในที่สีกาก็ไปเอี่ยวมาเจ้าคณะภาคอะภาคจังหวัดอำเภอตำบล แล้วถึงมาเจ้าอาวาส นี่คือภาคปกครองลำดับชั้นขึ้นไปอะคุณคิดดูดิว่าโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วผมถามว่าจะแก้ปัญหาไงพอพระกับสีกาไปได้กันกฎหมายมันไม่มีให้เอาผิดเพราะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นการขืนใจอ่ะสมยอมทั้งคู่อ่ะไอคนนึงแหกอีกคนนึงยัดเข้าไปอ่ะมันก็สมยอมทั้งคู่ มันได้ไปทำไง เพราะงั้นถามว่าอ่ะ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ปลดล็อกให้พระมีเมียไปเลยถ้ามันอยากจะมันอยากจะมีขนาดนั้นก็ปล่อยให้มันเสนอกฎหมายไปเลยใช้หมื่นชื่อเองกล้าไหมล่ะ ก็พระองค์ไหนอยากมีเมียก็มาเสนอชื่ออ่ะมาเขียนชื่ออ่ะเดี๋ยวยื่นให้อ่ะหมื่นรายชื่อกล้าไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ ไม่ใช่มาอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆแล้วก็พอเวลาโดนสีกาไปแบล็กเมย์กันบอกโอ้ยสีกามันแบล็กเมย์มันจัดฉากพระ เราถามว่าในในพระธรรมวินัยเนี่ยศีลสองสองเจ็ดเนี่ยปาฏิโมกข์สวดทุกๆครั้งอ่ะที่มีพระจันทร์เต็มดวงอ่ะทุกวันพระใหญ่เนี่ยเวลาสวดทีนึงเนี่ยไม่ได้ฟังเลยเหรอว่าปาฏิโมกข์เป็นยังไงพระปรริญญาทั้งนั้นนะพระปรริญญาธรรมทั้งนั้นนะที่โดนนะ ท่านจบถึงปรริญญาธรรมได้เนี่ยปรริญญาธรรมบางองค์ปรริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ยปาฏิโมกข์นี่มันอยู่ในใจเลยหรือมันท่องไว้ในใจแล้วพอไปถึงสีกามันมันทำอะไรมันกิเลสมันบังตาหมด กิเลสบังตาหมด แทนที่ว่าเออเราเป็นพระเนี่ยเราจะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยมาปฏิบัติ อ่ามาอยู่กับจิตตัวเองอยู่กับร่างกายตัวเองไม่ใช่ไปอยู่กับสีกาถึงจะไปอยู่กับสีกาก็ต้องพิจารณาเป็นอสุภะไหมอ่ะตามหลักพระธรรมวินัยอ่ะตามหลักการนั่งสมาธิหรือการพิจารณาวิปัสสนาจริงๆอ่ะถึงสีกาก๊อปมันมาใกล้ก็ต้องเห็นมันเป็นซากศพอันนี้มึงเห็นมันเป็นเมีย อันนี้เห็นว่าเป็นเมียไม่พิจารณาเป็นซากศพพอเป็นเมียปุ๊บกลายเป็นเมียจริงเลยคราวนี้ สอนญาติโยมดีไหมล่ะ สอนญาติโยมดีไหมล่ะอย่างนั้นนะ เออถ้าเป็นพระญี่ปุ่นนะเขามีเมียได้ อ่ากับพระญี่ปุ่นไงครับพระญี่ปุ่นเนี่ยเขามันมีเมียได้ คือในตอนนั้นนะที่มี การเปลี่ยนแปลงการปกครองในญี่ปุ่นเขาต้องการให้มันเกิดความเท่าเทียมกันพระเนี่ยมีสมณศักดิ์เขามองว่าอาจจะมีปัญหาทางการเมืองเขาเลยแก้กฎหมายให้พระเนี่ยมีลูกมีเมียได้เดิมพระญี่ปุ่นเนี่ยถือพรหมจรรย์ นอกจากถือพรหมจรรย์แล้วก็ยัง อะไรกันถือถือพรหมจรรย์ไม่ฉันเนื้อสัตว์ อ่าถือพรหมจรรย์ไม่ฉันเนื้อสัตว์เหมือนพระไทยปัจจุบันเลยจนเขาออกกฎหมายแก้ให้ให้มีเมียได้พระญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งในญี่ปุ่น มีลูกมีเมียได้ตามกฎหมายไม่ต้องกลัวใครแบล็กเมย์ไม่เหมือนของไทยมีลูกมีเมียอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆแล้วพระผู้ใหญ่ซะด้วย กฎหมายปัจจุบันแก้ไม่ได้จะทำไง อ่ะ ถ้ามันควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยเสรีก็ต้องปล่อย ถูกต้องไหม คือมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอยากจะให้พระไปมีเมีย แต่ มันต้องมีกฎหมายมาค่อมหรือมาจำกัดสิทธิ์บ้าง ไม่ใช่ว่าพอพระกับสีกามีเรื่องกันไม่มีกฎหมายอะไรไปทำอะไรเลยแล้วก็ปล่อยให้ศาสนามันเสื่อมเสื่อมเสื่อมอยู่นั่น โอ้ถ้ามันไม่มีใครทำอะไรเลยก็ปล่อยเสรีเลยหนึ่งปล่อยเสรีให้พระมีเมียไปเลยถ้าอยากมีเมีย สังคมตัดสินเอาเองสอง จำกัดสิทธิ์จำกัดสิทธิ์ไปพระองค์ไหนที่รับเงินเดือน เฉพาะพระองค์ไหนที่รับเงินเดือนจากหลวงรับเงินจากภาษีพี่น้องประชาชนให้เพิ่มโทษตามกฎหมายไปจริงๆไม่ต้องออกกฎหมายอะไรใหม่หรอกผมว่าทำขึ้นมาฉบับหนึ่งจบ ก่อนที่คุณจะเซ็นก่อนที่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงลุงหลวงปู่จะเซ็นรับเงินปัจจัยที่มันเป็นเงินภาษีประชาชนที่เป็นเงินประจำตำแหน่งนะครับ เงินประจำตำแหน่งนะครับ เซ็นมาว่าศีลบริสุทธิ์หน่อยไม่เคยอาบัติปาราชิกไม่เคยยุ่งกับสีกาแล้วพอวันดีคืนดีมีหลักฐานขึ้นมาว่ายุ่งกับสีกาสำนักพุทธก็เอาตัวนั้นน่ะไปดำเนินคดีเลยน่ะแจ้งความเท็จน่ะ ถึงอาจจะไม่ได้ข้อหาหนักอะไรมากแต่ก็ยังสามารถทำอะไรได้อยู่ให้ข้อมูลเท็จกันให้บอกว่าไม่เคยยุ่งกับสีกาไงทำไมคลิปมันโผล่ออกมา อันนี้คือที่ทำได้เลยนะ อันนี้คือที่สำนักพุทธทำได้เลยนะถ้าคิดจะทำนะโดยที่ไม่ต้องเสนอกฎหมายก็ให้เขียนมาเลยว่าเฉพาะพระที่รับเงินจากภาษีประชาชนเนี่ยต้องมีข้อตกลง เอ่อต้องมีข้อตกลงว่าไม่ปาราชิกนะที่มาเซ็นเนี่ยเพราะถ้าตรวจสอบภายหลังว่ามีเหตุอันใดที่ปาราชิกต้องรับผิดทางอาญา ต้องเอากันขนาดนั้นไหมอ่ะ ต้องขนาดนั้นไหมต้องเอากฎหมายมาจำกัดสิทธิพระขนาดนั้นเลยไหม เรื่องพระนี่เป็นปัญหาสังคมหรือยังณวันนี้ ถ้าเป็นปัญหาสังคมก็ต้องหากฎหมายมากฎหมายก็ต้องดูสองอย่างว่าจำกัดสิทธิ์หรือหรือปล่อยปล่อยไปเลย เพราะแก้ไม่ได้เหมือนปัญหาอื่นๆอ่ะไอ้บอลมีเยอะก็เปิดคาสิโนไปเลยอ่ะ ไอ้ สารตัวไหนมีเยอะก็เปิดเปิดไปเลยอ่ะของพระก็เหมือนกันในในรัฐบาลโดนด่าแล้วโดนเพิ่มไม่เป็นไร ก็ ก็ปัจจุบันมันมีปัญหา เราบอกว่าโอ้โห จะเปิดเสรีมันจะดีเหรอแล้วทุกวันนี้ไม่เปิดเสรีอ่ะพระไปโดนแบล็กเมย์ แล้วเอาเงินแล้วพระเอาเงินที่ไหนไปเปย์สีกามันก็เงินบริจาคเงินจากศรัทธาญาติโยมใช่ไหม อันนี้หนักกว่าเดิม มันไม่มีระบบตรวจสอบเลย พอพระกับสีกาเนี่ยพอไปแอบอะไรกันเนี่ยมันไม่มีคดีอาญา ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้มันเป็นเรื่องทางวินัยถ้าเราจะไปบอกว่าให้เป็นความผิดต้องออกเป็นกฎหมายมา การออกเป็นกฎหมายแปลว่าต้องเข้าสภาโหกว่าจะผ่านกี่ขั้นตอนจะเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้ง่ายแต่ถ้าเอาง่ายกว่านั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่หลวงพ่อหลวงพี่เนี่ยมาเซ็นรับเงินประจำตำแหน่งที่เป็นเงินภาษีประชาชนน่ะ ให้สำนักพุทธออกกำหนดมาเลยว่า รับรองนะศีลบริสุทธิ์รับรองนะไม่ปาราชิกวันข้างหน้ามีหลักฐานปรากฏขึ้นมาเงินที่เอาไปต้องคืนทุกบาททุกสตางค์พร้อมดอกเบี้ยและถูกดำเนินคดีทางอาญาด้วย อันนี้ทำได้เลยแต่มันต้องทำขนาดนั้นไหม มันต้องทำขนาดนั้นไหมเท่านั้นเอง ออกเป็นพรกไปมันจะผ่านสภาไหมมันก็ยากอะนะ มันก็ยาก อ้าวก็เปิดเสรีไปเลยถ้ามันควบคุมไม่ได้ถ้าไม่คิดจะมีใครควบคุมถ้ามันห้ามใจกันไม่ได้ขนาดนั้น ถ้ามันห้ามใจกันไม่ได้ขนาดนั้นถ้าศีลมันจะไม่บริสุทธิ์กันขนาดนั้นก็เปิดเสรีไปเลย มันจะได้ชัดไปไม่ใช่ไปแอบอยู่ในบ้านไปนวดตีนให้ผู้หญิงอย่างเงี้ยมันใช่ไหมอ่ะ พระผู้ใหญ่ทั้งนั้น เฮ้ยเขามีเงินประจำตำแหน่งเขามีเงินประจำตำแหน่ง เขามีเงินประจำตำแหน่งเพราะงั้นเนี่ย มันก็ต้องแบบ มีข้อกฎหมายบ้างคือสำนักพุทธก็ออกมาได้คือถ้าไปออกกฎหมายเนี่ยมันมันใช้เวลา เออมันออกมันใช้เวลาแต่ถ้าเอาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยให้ข้อมูลเท็จไหมทำเอกสารเท็จไหมเวลามายื่นเบิกเงินเนี่ยยืนยันหน่อยว่าศีลบริสุทธิ์เออ มันทำไมอ่ะก็ ถ้าท่าน มันต้องถึงได้ถามมันต้องขนาดนั้นเลยไหมอ่ะ คือถ้าเอากฎหมายมาจับมันมีให้จับหมดแหละมันไม่ใช่มันไม่มีหรอกก็ดำเนินการเลยก็ได้เนี่ย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคนใหม่ถ้าเกิดท่านเห็นถึงความสำคัญเนี่ยท่านจะใช้หลักคิดของผมก็ได้ว่า ถ้าพระรูปไหนอ่ะที่รับเงินจากภาษีที่เป็นเงินประจำตำแหน่งอ่ะแล้วปรากฏว่าศีลไม่บริสุทธิ์อ่ะตรวจสอบได้ภายหลัง ทุกๆครั้งที่มีเซ็นรับทุกเดือนอ่ะ ให้มีการทำให้ข้อมูลไว้หน่อยว่าเป็นความจริง ต่อมาปรากฏไม่จริงจะได้ดำเนินคดีได้ ก็รับเงินภาษีอ่ะเงินประจำตำแหน่งยังรับได้อ่ะทำไมจะตรวจสอบไม่ได้ อันนี้ไงถ้าบอกว่าถ้าถึงขั้นว่าต้องไปบังคับว่าพระเมถุนแล้วต้องโดนเข้าสังเตเจ็ดเจ็ดปีอ่ะแต่ที่อย่างที่เขาเสนอมาเนี่ยมันกว่าจะเข้าสภากว่าจะพูดกว่าจะอะไรกันได้กูว่ารัฐประหารไปแล้วมั้งป่านนั้นเพราะงั้นเนี่ยไอ้ที่ไวที่สุดเนี่ยออกเป็นระเบียบมา เกิดวันหน้าเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยไปเจอไอ้อย่างสมมติทิศอาจเนี่ยที่ไปศึกอยู่ที่ แล้วข้ามไปสปปลาวเนี่ยไปตรวจเจอย้อนหลังรับไปกี่บาทเรียกคืนมาเป็นภาษีประชาชนให้ด้วย เรียกกลับมาให้ด้วย เรียกกลับมาให้ด้วยถ้าไม่เรียกกลับมาเราจะไปทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องเรียกกลับมา มันไม่ใช่ว่าศึกไปแล้วพ้นความผิดเอาไอ้สมัยตอนอยู่รับเงินประจำตำแหน่งไปในฐานะเป็นเจ้าคุณเป็นยศชั้นนั้นชั้นนี้ที่มาจากภาษีประชาชนน่ะที่มาจากงบของเงินหลวงอ่ะ เงินสนับสนุนของหลวงอ่ะก็ต้องเรียกคืนด้วยสิ ถูกไหมอ่ะ เรามีระเบียบตัวนี้อย่างสำนักพุทธกลับไปทบทวนซิวิธีการเรียกเงินคืนกับพระที่ปาราชิกแต่รับเงินน่ะ เราจะได้มีการตรวจสอบไง จะไปบอกว่าจะไปเอาปลายทางดักไว้เลยว่าโอ้เดี๋ยวมีความฝันว่า มีโทษจับพระกับโยม พระกับสีกาที่อาจมีสัมพันธ์ได้แล้วก็จะมีโทษจำคุกเจ็ดปีอันนั้นมันฝันไกลไปหน่อยมันคงไม่ผ่านสภาง่ายๆหรอกนอกจากช่วง เหตุการณ์พิเศษอาจจะผ่านสภาได้นะถ้าเป็นเหตุประชาธิปไตยเนาะกฎหมายไม่ได้ผ่านง่ายหรอกอันนี้พูดในมุมนักวิเคราะห์ให้ฟังด้วย เพียงแต่ว่าเอาณวันนี้ที่ใช้ได้เลยเนี่ย นิติกรไปดูกฎหมายดิออกเป็นเอกสารมาเนี่ยหลวงพ่อองค์ไหนเนี่ย เบิกเงินหลวงไปใช้เนี่ยตามตำแหน่งหน้าที่แล้ววันดีคืนดีตรวจย้อนหลังพบว่าสินไม่บริสุทธิ์อ่ะเงินก้อนนั้นขอคืนเอกสารที่เซ็นไว้เนี่ยดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จทำเอกสารเท็จได้ไหม เอากันอย่างนี้เลยถ้าอยากจะตั้งกรอบขึ้นมาทำจริงๆอ่ะไม่ใช่บอกไปรอเสนอเข้าตรงนู้นตรงนี้เหตุผลหนึ่งที่มันทำไม่ได้ง่ายๆนะแค่คิดจะทำเนี่ยโดนโดนแรงต้านแล้ว สำนักพุทธอ่ะ ถ้าจะทำจริงๆอ่ะต้องมีมาตรการที่เห็นภาพได้ชัดว่าจะเข้าไปกำกับดูแล ไม่ใช่ปล่อยเสรีปล่อยเสรีโดยไม่ตรวจสอบวันดีคืนดีสีกาก๊อฟโผล่มาแม่งสไตล์ยิ่งกว่าลูกโบลิ่งอีกเหมือนโยนสีกาก๊อฟไปคนเดียวสไตล์กันหมดเลยพระผู้ใหญ่ โดยไม่มีการตรวจสอบ เพราะเสรี รณรงค์เลยบอกโอ้ถ้าจะเสรีขนาดนี้โดยไม่ตรวจสอบอะไรเลยเปิดให้พระมีเมียไปเลยไหมถ้าไม่ตรวจสอบ อันนี้ประชดนะ โอ้หน่วยหน่วยไหนหน่วยเขาเนาะอย่าไปพาดพิงหน่วยเขาเลย อ่าแต่เราเนี่ยฐานะคนพุทธเนี่ยเรารับไม่ได้หรอกแต่เราก็ไม่อยากจะออกมาตำหนิมากเอามาพูดบ่อยก็เหมือนไปซ้ำเติม พระพุทธศาสนาเพราะนี่ยังช่วงวันเข้าพรรษาอยู่เลย เมื่อวานเพิ่งจะไปเวียนเทียนมา คือถ้าคือถ้าพระองค์ไหนมันอยากมีเมียเนี่ยก็ให้มันมีเมียไปเลย แต่มันควรจะเขียนไว้ด้วยว่ามันมีเมียแล้วจะได้รู้จะได้ไม่ต้องมามีแบบพระไปแย่งสีกากันแบบ เนี่ยเป็นข่าวทุเรศไหมอ่ะ เฮ้ย ไอ้สีกาก็เหมือนกัน มันมันทำอะไรกันวะมันถึงได้ชอบไปหาพระเป็นผัวเนี่ย พระเป็นผัวผู้ชายดีๆไม่มีหรือไงวะต้องเอาพระเป็นผัวไอ้สีกากอฟเนี่ย แล้วคนก็ไปด่าสีกากอฟนะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พระเนี่ยไม่กล้าด่าเพราะมันยังละอายปากอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ต้องละอายเยอะหรอกเพราะถ้าเป็นพระมันไม่ไปเอากับสีกาหรอกมันไม่ต้องไปละอายเยอะขนาดนั้น เอออย่าไปพาดพิงมูลนิธิเขาอื่นเลยเดี๋ยวกูโดนด่า คือใครจะพูดไม่พูดน่ะรณรงค์มาเป็นคนพูดอย่างนี้แหละแล้วจะบอกให้ฟังด้วยว่า ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่มีใครเนี่ยออกมากำกับดูแลคือถ้าทุกคนบอกว่าเป็นห่วงศาสนาพุทธเป็นห่วงศาสนาพุทธแล้วบอกเดี๋ยวจะออกกฎหมายมาค่อม มันแก้ปัญหาตรงจุดไหมอ่ะ คือก่อนที่พระจะเป็นพระผู้ใหญ่อ่ะมันมีกระบวนการตรวจสอบเป็นยังไงเป็นเหมือนข้าราชการไหมมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบไหมมีคณะกรรมการตรวจสอบประวัติอะไรยังไงไหมก่อนจะขึ้นเป็นพระปกครอง ถ้าพูดในแง่ของรัฐศาสตร์ก็พูดได้ ถ้าพูดในแง่รัฐศาสตร์ก็พูดได้ วันนี้ผมก็อยู่ในสตูดิโอโหนกระแสนั่นแหละวันนี้ไปถ่ายรายการมาก็อยู่ในสตูดิโอนั่นแหละก็นั่งฟังอยู่นั่นแหละแต่ไม่ได้เข้ารายการด้วย นาลีกับเงินนี่น่ากลัวครับมันไม่น่ากลัวหรอกถ้าพระถ้าพระปฏิบัติองค์กรรมฐานน่ะเราถามว่า เราเป็นชาวพุทธเราเข้าวัดทำบุญไหว้พระสวดมนต์อันนั้นก็ถือว่าดีแล้วแต่ก็จะมีบางคนที่บอกอยากจะศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้า หลักการ นั่งสมาธินั่งไปเถอะนั่งให้จิตมันรวมอ่ะจิตรวมแล้วก็เดินปัญญา นี่หลักก็มีแค่นี้ จิตรวม เดินปัญญา เดินปัญญาเห็นสีกากอบเดินมาถึงไม่มีคุณวิเศษเห็นว่าเป็นวิบากกรรมอะไรก็ต้องพิจารณาในหัวสมองว่าอันนั้นคือซากศพเดินเข้ามาใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งมีกลิ่นคาวเหม็นไม่ใช่ยิ่งใกล้ยิ่งมีกลิ่นคาวกาม ยิ่งใกล้ยิ่งต้องเหม็นไม่ใช่ยิ่งใกล้ยิ่งต้องหอม มันต้อง จบหลักสูตรไหมอ่ะจิตก็ต้องดีถึงจะมาสอนญาติโยมได้ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยสีกากอบมึงไม่ได้เข้าใกล้หรอกพระท่านเห็นมาแต่ไกลเนี่ยก็เห็นเป็นซากศพไม่ได้เห็นเป็นสีกาขาวอวบอันบริจาคมากบริจาคน้อย คือถ้ามันได้ วิธี เลยไม่รู้ว่าเขาเลือกพระผู้ใหญ่กันยังไงแต่เขาเลือกที่แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันหมดคนแบบสีกากอบมึงไม่ได้เกิดหรอกนี่คือคำถามโยนกลับไปหาหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้าใจไหม คือไปวิจารณ์ ในเหมือนกับชาวบ้านว่าพระชั่วพระไม่ดีมันก็ได้แต่วิจารณ์แต่เราต้องไปดูเชิงโครงสร้างด้วยว่าทำไมมันถึงเน้นพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่มันปกครองพระอยู่อีกกี่หมื่นกี่แสนรูปในประเทศไทยไปดูโครงสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยโครงสร้างตรงไหนที่มันมีปัญหาก็ไปแก้สิครับ ก็ไปแก้สิครับแต่ไอชาวพุทธอย่างผมเนี่ย ผมก็แค่ผมก็แค่มองของผมนะว่า ถ้า สมีทั้งหลายที่สึกกันเนี่ย ท่านรู้จักกรรมฐานที่พระอุปัชฌาย์ท่านสอนเหมือนกับที่ท่านสอนพระองค์อื่นเนี่ยพิจารณาเนี่ยภายนอกเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเห็นเป็นอสุภะหมดเนี่ยมันจะหลงสีกาไหมโธ่ สอนญาติโยมเนี่ยสอนบ่อยแล้วเกินแต่ตัวเองทำยังไม่ได้เนี่ย นี่มัน พูดไปก็กระดากปากอีก แล้วจะเหลือพระเท่าไหร่ให้ทำบุญเนี่ยคงจะเหลือน้อยไม่เหลือน้อยเราก็เหลือเท่าเดิมนั่นแหละเพราะว่าถ้าหลักฐานไม่คามือจริงๆเขาไม่สึกหรอก อันนี้หลักฐานมันคาตามันเห็นเป็นคลิป คนไม่หน้าด้านไม่หน้าหนาเนี่ย ไม่อยู่หากินกับพระเหลืองได้นานขนาดนี้หรอกมันปาราชิกมันเป็นมันขาดจากความเป็นพระตั้งแต่มันเสียบแล้ว ตั้งแต่ เมถุนแล้วมันไม่ต้องมาถามเลยว่า เขามีศีลมีธรรมไหมต่อหน้าเนี่ยมันดูมีศีลมีธรรมแต่ลับหลังเนี่ยศีลธรรมมันมีที่ไหนอ่ะ คนเราเนี่ยก็แปลกเชื่อแต่อะไรที่เห็นภายนอกไม่เคยมานั่งพินิจพิจารณาเลยว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงไหมมันใช่ไหมมันดีอย่างที่เขาว่าจริงไหม ไอ้สอนญาติโยมเนี่ยโยมคนไหนถวายเยอะก็คุยกับญาติโยมเยอะหน่อยโยมคนไหนถวายน้อยก็คุยน้อยหน่อย มันมันพูดไปมันก็เท่านั้นแหละถ้าพระ สงฆ์องค์เจ้าปฏิบัติตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าท่านจะ ท่านจะสนเงินทองจะสนลาภยศจะสนสีกาไหม อันเนี้ยลาภยศก็สนเงินทองก็สนสีกาก็สนตกลงจะเป็นพระหรือจะเป็นฆราวาส ถ้าอยากจะเรียนธรรมะแต่ยังมีกิเลสอยู่แนะนำว่ามาเป็นฆราวาสก็ทำได้ จะได้กิเลสแบบจัดเต็มหน่อยไม่ต้องอายไม่ต้องเขินไม่ต้องแอบไม่ใช่รอทำผิดไปสิบกว่าปี สื่อไปเห็นเปิดคลิปมึงค่อยสำนึก สำนึกกี่โมง สำนึกตอนคลิปปรากฏแต่มึงทำไว้เมื่อสิบกว่าปีก่อนมึงไม่สำนึกมึงก็สอนทุกคนสอนญาติโยมไป นรกก็กินกระบาลไป คนไม่กล้าพูดแรงๆ เพราะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่กันหมด นั่นแหละครับคือปัญหา นั่นแหละครับคือปัญหา ไอ้พระนักเทศน์นั้นเขาก็ยังมีสำนึกเขาก็ยังสึกไปเขาไม่ต้องรอคนบ่นคนด่าคนว่าเยอะ แต่บางองค์เนี่ยต้องรอบิ๊กเต่ามีคลิปในมือถึงจะยอมปรากฏตัวหน้าด้านไหมล่ะ หน้าหนาไหมอ่ะเคยเนี่ยนะครับคือความหน้าหนาของนักบวชบางคนเนี่ยเห็นไหม ที่เราเคารพกราบไหว้กันเนี่ยบางคนเนี่ยหน้าหนามากไม่คามือไม่คาตาไม่ไม่มีคลิปปรากฏสีกาก๊อปถ้าเป็นสีกาคนอื่นแม่งไม่บันทึกคลิปไว้มันก็ยังลอยนวลอยู่อย่างเงี้ยเหรอ อย่างนี้เรียกว่ายิ่งกว่ามารศาสนาอีก แต่แต่กันนั้นเลยเราก็ไม่ได้มีกฎหมายกำหนดโทษอะไรไว้ ถ้าจะไม่กำหนดโทษก็เปิดเสรีมีสองอย่างไม่มีตรงกลางอีกแล้วเพราะตรงกลางคือเละอยู่ตอนนี้ นี่คือสถานการณ์วงการสงฆ์ณวันนี้ครับเละอยู่ครับ ถ้าไม่ทำอะไรก็มีสองช้อยหนึ่งคือจำกัดสิทธิ์ผ่านกรรมาธิการซึ่งใช้เวลาไม่รู้จะผ่านหรือเปล่ากับสองเปิดเสรีไปเลยอันนี้น่าจะง่ายกว่าเปิดเสรีไปเลยออกกฎหมายมาเลยให้พระมีเมียไปเลยถ้ามันจะห้ามกิเลสกันไม่ได้ขนาดนี้ แต่พระดีๆมีเยอะนะ แต่พระไม่ดีกลับเป็นพระปกครองอยู่หลายองค์เท่านั้นเอง ยึดพระธรรมไม่ยึดตัวบุคคลก็ถูกก็ถ้ายึดพระธรรมกันก็คงไม่สึกกันละนาวทุกวันนี้หรอก เพิ่งนิมนต์มาสอนอนาคตลูกชายเร็วๆนี้ไปซะแล้วท่านเจ้าคุณผม สอนโยมนะมันสอนง่าย สอนตามพระธรรมพระพุทธเจ้า แต่สอนคนอื่นลืมสอนตัวเองจริงๆแล้วการสอนธรรมะคือสอนตัวเองก่อน สอนตัวเองก่อนแล้วค่อยไปสอนคนอื่นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยไม่สอนคนอื่นเพราะสอนตัวเองยังไม่ผ่านยังคิดว่ามีกิเลสอยู่ เขาก็รอให้เขาสอนตัวเองผ่านแล้วถึงจะสอนญาติโยม แต่บางคนเนี่ยไม่สอนตัวเองข้ามขั้นไปเลยไปสอนคนอื่นเพราะอยากได้ ลาภสักการะยศ คำสรรเสริญแต่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสอนตัวเองอยู่ว่ายังยังชั่วอยู่ยังมีกิเลสอยู่เลยไม่กล้าสอนญาติโยมเราก็เลยเจอแต่พระที่ไม่สอนตัวเองแต่สอนญาติโยมอยู่หลายองค์ และพอสอนแต่คนอื่นไม่รู้จักสอนตัวเองกลับมาดูตัวเองอีกทีอ้าวไปนอนกอดสีกาอยู่ในบ้านสีกาซะแล้วไปนอนจับมือสีกาซะแล้ว สงสัย ไม่พ้นไอ้คลิปเสียง ทิดอาจเนี่ยจะถ่ายอยู่ในบ้านสีกากอฟละมั้งเนี่ย ถึงได้เห็นแต่สีกาแต่ถึงได้เห็นแต่ทิดอาจไม่เห็นสีกากอฟ นี่แหละครับเรื่องวุ่นๆ พระป่ากับพระธรรมยุทธ์ยังตีกันเลยทนายนั่นก็ แล้วแต่พระปกครองอ่ะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยก็มีก็เจ้าคณะภาคกับธรรมยุทธ์นะ เจ้าคณะภาคกับธรรมยุทธ์นะ มีเงินเยอะแล้วสึกก็ไม่เดือดร้อนอะไรก็สึกไปสิแต่กลัวว่าสึกไปแล้วจะมันจะไม่มีอะไรทำกินไง โยมก๊อฟได้เป็นนางฟ้านางฟ้าในในนรกไงน่าจะลงนรกหลายขุมด้วยอ่ะ ตามความเชื่อของของคนพุทธนะ ท่านหาเรียนหลักสูตรใหม่ครับ จะไปเรียนอะไรละแก่ขนาดนั้นแล้วนะ ทุกทีเดินบิณฑบาตโยมใส่บาตรเอามาฉัน น้ำก็น้ำไฟฟ้าก็ฟรีที่อยู่ก็ฟรีแต่พอมาเป็นฆราวาสเนี่ยต้องทำงานนะ ไม่ใช่ว่าจะไปเกาะคนอื่นกินนะ สวดงานหนึ่งสามร้อยห้าร้อยก็ก็เนี่ยเนี่ยเรายังรู้เลยว่าสามร้อยห้าร้อยน่ะไอ้เจ้าอาวาสวัดม่วงอ่ะที่บอกสวดงานละหมื่นน่ะงานอะไรวะงานละหมื่น งานอะไรวะงานละหมื่นมันมีเหรอ ไปหาพระอาจารย์วัชระเลยดักเจอให้ได้ คุยกับเพื่อนครับไปถือศีลอยู่ที่ภูทับเบิกครับ ตบมือข้างเดียวไม่ดังอ่ะอยู่ที่ตัวท่านเจ้าคุณเองถูก คือถ้าถ้าปฏิบัติตามถ้าถ้าถ้ามีญาณมีสมาธิอ่ามันจะเข้าใจมันจะเห็นเองแหละสีกาก๊อปมาแล้วโอ้โห อันนี้แหละคือวิบากกรรมของท่านเจ้าคุณโอ้มาแล้ว ถ้าฌานยังไม่เสื่อมนะก่อนจะเห็นโอ้วิบากกรรมมาแล้ว วิบากกรรมมาแต่ไกลฉันควรทำยังไงฉันควรต้องเก็บจิตไว้กับตัวเองพิจารณาตัวเองโอ้ยสีกาขาวจังเลยโอ้ หุ่นดีเหลือเกิน พิจารณาไปปุ๊บอ่าให้มันกลายเป็นซากศพไป ซากศพ เผาทำลายไป เอาเข้าเมรุเผาศพเหลือแต่กระดูกดูซิยังรักสีกากอบอยู่ไหมยังหลงสีกากอบอยู่ไหม ปรากฏมันไม่ทำกันไง มาปุ๊บก็ขาวเหลือเกินเห็นก็ชอบเห็นก็รักเห็นก็หลง เห็นทำไมเดินปัญญาไม่วิปัสสนากันมันก็เละแล้วครับ จะไปทำอะไรละเละเลยฮะ พระผู้ใหญ่ทั้งนั้น พื้นฐานพื้นฐานที่ต้องปฏิบัติกันที่สอนคนอื่นทำไม่ได้สักองค์ เขาจะทำได้ ไม่ปาราชิกหรอกครับ มันต้องปรงทันเด็บวชมาตั้งนานน่ะจบต้องปรริญญา ปรริญญาธรรมด้วยนะ บวชมาตั้งนานทำไมมันดูไม่เป็นอ่ะดูไปสิดูดูสีกากอบดูมันไป เดี๋ยวพอมันห้าสิบมันยังเหี่ยวไหมหกสิบมันจะเหี่ยวขนาดไหนอ่ะแล้วพอมันตายไปกอดมันอยู่ไหมไอ้ที่ไปจับมือไอ้ที่หลวงตาแก่ๆไปจับมือ หลวงตาไม่ลองคิดว่าถ้าไอ้สีกากอบมันเหี่ยวเหลือแต่หนังกระดูกเนี่ยจะจะไปกอดมันจะไปหลงมันอยู่ไหม ธรรมะพระพุทธเจ้านี่ที่ให้สอนคนอื่นเนี่ยสอนตัวเองด้วย สอนตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นก็โอ้ยขาวเหลือเกินเขาให้พิจารณารูขุมขนอันนี้มันไปดูถึงขนอย่างอื่นเขาไงก็โดนเลยเด ก็โดนเลยเด ถูกหรือไม่ล่ะเขาให้พิจารณา เกสาโลมานักขาดันตาตัดโจภายนอกเนี่ยเส้นผมเกสาเส้นผมเส้นขนพิจารณาถึงเส้นขนปุ๊บโอ้โหลงไปขนต่ำของสีกา แล้วก็ไม่พิจารณาต่อหลงอยู่อย่างนั้นล่ะติดเลยนะหลวงพ่อเนี่ย แกเนี่ยติดเลยนะ ธรรมะที่เรียนมานี่หายไปหมดเลยนะทั้งชีวิตเนี่ย สวดปฏิโมกข์ทุกวันพระจันทร์ขึ้นนี่หายไปเลยนะ ไม่คิดเลยนะโอ้โหไปตามดูหลงไปซะนั่นนะ แล้วถามว่าอันไหนที่ชอบนะ ถ้าสักเจ็ดสิบหรือว่าเขาจากไปแล้วนะยังหลงไม่อยู่ไหมนะ ไม่ได้วิปัสสนาตามเลยไอ้สอนญาติโยมนี่สอนทุกวันเลยนะเวลาญาติโยมถวายปัจจัยเนี่ย แต่มันวิปัสสนาตามมันคิดตามเนี่ยมันตามทันอารมณ์ความคิดมันเนี่ยมันจะหลงไหมอ่ะมันจะไปตามเขาไหม ไอ้เห็นสีกาก๊อปมาเนี่ยมันต้องพิจารณา ไม่ใช่ปล่อยให้โอ้โทรมาเล่าหรือ ก็ต้องบอกไปเลยว่าโยมจะมาเล่าหรืออะไรกับอาตมาทุกคนจากไปเนี่ย สังขารเนี่ยเป็นสิ่งไม่เที่ยงไม่ใช่สังขารเที่ยงแล้วต้องไปนั่งตาม สะบัดจีวรไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ ไอ้ละอายเนี่ยมันคงไม่มีหรอกครับเพราะถ้ามันมีเนี่ย ถ้ามันมีเนี่ยมันคงสึกไปแล้วแหละมันไม่ต้องรอคลิปมันปรากฏหรอก ถ้ามีมันสึกไปแล้วมันไม่ต้องมารอคลิปมัน ออกมาหรอกโอ้ยคลิปองค์นั้นองค์นี้ตอนแรกก็ทิศอาจก่อนสักแป๊บหนึ่งมาหนึ่งสองสามสี่กูนี่ปรับโหมดตามไม่ทันเลยว่ามีกี่องค์กันแน่ ไอ้คำว่าไม่รู้เนี่ยมันหมายถึงว่ามันตอบไม่ได้น้ำมันท่วมปากอย่างไอ้สีกากอล์ฟเนี่ยมัน phone in เข้ามาโหนกระแสวันเนี้ยเรายังคิดเลยมึงจะ phone เข้ามาอีกทำไม โฟนเข้ามาให้ทิศที่เขาสึกไปเดือดร้อนกว่าเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลยก๊อฟ สีกาไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแต่กระทืบซ้ำ เอาไปดูดิมีใครเขา เขาบอกว่าถูกที่ไหนอ่ะถึงแม้จะบอกอยากจะชี้แจงแต่มึงชี้แจงแบบนี้เหมือนกระทืบทุกคนซ้ำหมดเลย ทิศที่เพิ่งจะสึกออกไปเมื่อวันสองวันมีบาดแผลจากสีกาซ้ำมาหมดเลยทุกคนอยากจะพูดว่าอีก๊อฟมึงไม่ต้องพูดถึงกู แต่ไม่กล้าโทรไปหาเพราะว่ามือถืออยู่กับบิ๊กเต่า <laughs> แต่ไม่กล้าโทรไปหาเพราะมือถืออยู่กับบิ๊กเต่าเดี๋ยวโทรไปบิ๊กเต่ารับสายเองฮัลโหล <laughs> ท่านท่านจะสึกหรือท่านท่านสึกหรือยังเออแล้วบิ๊กเต่ารับสายอ้าวพระครูท่านสึกหรือยัง <laughs> เออพระครูท่านสึกหรือยัง เอาถูกไหมตอนเนี้ย ทิศทั้งหลายที่สึกไปเนี่ยทุกคนคิดในใจอีก๊อฟมึงอย่าพูดถึงกูนะ มึงอย่าพูดถึงกูนะ